ค่ะหอมกระเทียม เอาตำใส่เพื่อให้หอม เอาเล็กจะผัดก่อนแล้วก็มีพริกไทย พริกไทยอ่อนนะคะพริกไทยอ่อนใส่ไปเลยหนึ่งห่อ พริกไทยอ่อนใส่ไปเลยหนึ่งห่อ สวัสดีค่ะแซ่บอีหลี แกงอะไรครับวันนี้ แซ่บอีหลีสวัสดีครับเอื้อยเคยกิน ส้มตำบอเคยกินจ้าสวัสดีค่ะพี่เลยผัดเผ็ดปลาไหลเด้อจ้าผัดเผ็ดปลาไหล ใครอยากให้สาวอื่นเฮ็ดเมนูหยังก็เม้นบอกกันได้ค่ะก็สิมาตำเครื่อง ตำเครื่องเพื่อจะ จะเอาไปผัดจะเอาไปคั่วให้มันหอม ส่วนประกอบของการทำ ก็เกิดประโยชน์สูงสุดในโลก เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเล็กพาแซ่บไปแน่ด้วยค่ะ เข้ามาใหม่แล้วก็กดติดตามไว้นะคะจะไม่พลาดในการมา รับชมไลฟ์สดบ่าวเล็กพาแซ่บของเฮานะคะจะไม่พลาดในการมารับชม ไลฟ์สดบ่าวเล็กพาแซ่บ เป็นช่องพาทำกับข้าวเป็นช่องพาทำพากินผ่านหน้าไลฟ์สดบ่าวเล็กของเฮา อันนี้ขวมอันนี้ขวม มันมีซ้อนเนาะเราก็ใส่นี่ละซ้อนเรา พี่เป็นคนอีสานใช่ไหมแม่นค่ะเป็นคนอีสานค่ะเป็นคนอุบลราชธานี สาวอึ่งเป็นสาววารินนะคะเป็นสาววารินสวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คุณพี่อีหยังเนาะนี่ไหนบอกคุณพี่อะไรสาวอึ่งอ่านบ่ออก หมอเล็กมาแปลให้หน่อยเด้อ เป็นคนจังหวัดอุบลค่ะสาววารินเด้อค่ะสาววารินหนุ่มวาริน อยู่จังหวัดไหนก็ทักทายกันได้จับไม้จับมือกันไปด้วยกัน
มันเป็นวุ้นบ่ ของแท้ มันเป็นวุ้นหรอก้
โอ ยของแท้แท้วะ
จะจะวันไอ้ต้นตวน
ไอทวนทวนเลย
เออมันเอา ได้อยู่บ่กับข้างล่างข้างดัง
เรียกกันเลยล่ะเอาลงเลยจ้ะ
อุปกรณ์
ของแท้ของแท้แท้วะ
อ้าวมาแล้วครับผม น้ำมันเดือดแล้ว ก่อนสิไปหนามาหลัง อุ้ยจนเป็นอันนี้หิมะ จนเป็นหิมะ
ซื้อมาจากร้านไหนล่ะ
กด จนเป็นหิมะนะครับโอ้ยเหนียวตุยเลยแม่ เนี่ย อืม ของแถวบนนี่ตัวนี้ เฮ้ย อ้าวเราก็จะใส่เครื่องลงไปเลยนะครับ น้ำมันเราเดือดมากแล้ว โอ้ยน้ำมันเดือดคักเลย